จังหวัดอ่างทองครับจัดงานรำลึกสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ปีมรณกาลชวนพุทธศาสนิกชนร่วมสวดคาถาชินบัญชรครับ ที่ศาลาการประเรียนวัดชัยโยวรวิหารอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเนื่องในวันคล้ายวันมรณภาพครบรอบปีที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีโดยมีนายชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยประชาชนชาวจังหวัดอ่างทองเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีบังสุกุลเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่สมเด็จพระพุฒาจารย์โต อีกทั้งเป็นการสืบสานความศรัทธาในพระพุทธศาสนาพร้อมกิจกรรมส่งเสริมให้ประชาชนได้น้อมนำการปฏิบัติอันดีงามของท่านมาใช้ในชีวิตประจำวันสร้างพื้นที่การเรียนรู้ผ่านกิจกรรมอาทิการร่วมสวดพระคาถาชินบัญชรซึ่งเชื่อกันว่าสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีเป็นผู้ค้นคว้าและดัดแปลงสวดบทบทสวดให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น การบรรยายธรรมนิทรรศการชีวประวัติกิจกรรมการเสวนาเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี นอกจากนี้ยังมีการจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อปสินค้าชุมชนและการแสดงลิเกคณะอดิเทพฟ้ารุ่งตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกาครับ ซึ่งทางอำเภอชัยโยและจังหวัดอ่างทองนะครับได้ร่วมกันจัดงานรำลึกสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ปีระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับที่วัดชัยโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหาเถระผู้มีชื่อเสียงที่เป็นที่เคารพบูชาอย่างสูงของชาวอำเภอชัยโยและพุทธศาสนิกชนทั่วทั้งประเทศซึ่งในสมัยรัชกาลที่สี่สมเด็จพระพุฒาจารย์ได้เดินทางโดยทางเรือครับผ่านพื้นที่จังหวัดอ่างทองและมีดำริให้สร้างพระมหาพุทธพิมพ์ประดิษฐานณวัดชัยโยวรวิหารเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวชัยโยจังหวัดอ่างทองมาจนถึงปัจจุบันครับ